สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูคะน้าผัดเต้าเจี้ยวนะจ๊ะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่กระเทียม พริกสดแดง แล้วก็พริกแห้งโขลกด้วยกันนะคะ แล้วก็นำมาผัดให้เหลืองหอมจ้า วิธีนี้นะคะจะช่วยให้การผัดนั้นอร่อยมากขึ้น เราก็จะเติม นี่เลยค่ะ ตัวเด็ดของเราก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ ในช่วงนี้เลยค่ะ ก็จะระวังการผัดหน่อยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเต้าเจี้ยวเอ่อเป็นน้ำมันอาจจะกระเด็นได้นะคะ เอาใส่ไปเลยค่ะ ช่วงนี้ จากนั้นก็จะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ใครชอบเป็นหมูสับก็ใส่เป็นหมูสับ หรือใครไม่ใส่เนื้อหมูก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วย เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนปรุงรสเราก็จะเติมน้ำเพราะมันแห้งเกินไปเนาะ อ่า ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ จากนั้นนะคะใส่คะน้าลงไป ใส่ช่วงที่ไฟแรงจัดนะคะ เราเปิดไฟให้แรงเลยช่วงนี้ แล้วก็ผัดเข้าไปค่ะ ใครที่ชอบใบคะน้าแบบไม่ต้องสลดมาก แบบพอดีพอดีก็แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ก็ผัดให้แบบว่าสุกไปเลยนะคะ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ชิมรสชาติดูแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็สามารถปรับเปลี่ยนรสชาติได้นะคะ สำหรับการผัดเต้าเจี้ยววันนี้จะมีเครื่องปรุงก็แค่น้ำตาลเท่านั้นเองกับเต้าเจี้ยวนะคะ หรือใส่ผงปรุงรสด้วยก็ได้ เราจะตัดความเค็มของเต้าเจี้ยวด้วยน้ำตาลนะคะ เมื่อชิมรสได้ที่แล้วเราก็พร้อมจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้านไม่ยุ่งยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ